สวัสดีครับ ผมณฉัตรหาดใหญ่จากร้านอาร์มหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้เช่นเคยครับ เราอยู่กันที่หน้าร้านนะครับ แล้วก็ข้างหน้าผมนอกจากจะมีรถแล้วนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ มีเจ้าหน้าที่จากกรุงศรีมาคุยกับเราว่ากรุงศรีให้อะไรกับเราบ้าง มีบริการอะไรบ้าง เกี่ยวกับรถที่ผมขายนะครับเอาเรียนเชิญเลยนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็แสดงความยินดีสวัสดีปีใหม่กับร้านอาร์มนะครับซุปเปอร์ไบค์นะครับนั่นคือรถที่เราเห็นด้านหลังพวกเรานะครับเป็นรถ
ครับ
โอ้ค่อนข้างที่มีค่อนข้างคุณภาพดีมาก
ครับผม
และทางกรุงศรีก็ได้ ดูแลลูกค้าที่มาซื้อกับร้านอาร์มมาตลอด
ครับผม
นะครับ และอาร์มเองก็น่าจะส่งเราเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
ครับ
นะครับ ถือว่าเออโดยน้องนกเป็นผู้ดูแล
ครับ
นะครับ แล้วก็พี่ก้อยนะครับทีพีนะครับ
ครับผม
มาช่วย
ครับผม
ดูแลให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับที่
ครับ
ที่ช่วยสนับสนุนกรุงศรีนะครับแล้วก็ส่งลูกค้าที่ดีๆกับพวกเราที่ตลอดมา
ครับ ครับ
นะครับ หวังอย่างยิ่งว่านะครับ เราคงจะได้มีโอกาส นะครับ รับใช้และก็ส่งงานเราเยอะนะครับ ในฐานะปีใหม่นี้เขาขอให้ทางร้านขายดีๆ
ครับผม
นะครับแล้วก็ให้ สุขภาพแข็งแรง
ครับผม
นะครับอยู่คู่กับกรุงศรีตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม ผมณฉัตรนะครับ จากร้านอาร์มหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์ทางเรานะครับจำหน่ายรถซุปเปอร์ไบค์ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับ เงินผ่อนของเรานะครับ สนับสนุนไฟแนนซ์โดยกรุงศรีออโต้นะครับ ซึ่ง อนุมัติเร็วนะฮะ ครั้งล่าสุดนี้ครึ่งชั่วโมงรู้เรื่อง
โอ้โหเยี่ยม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 
ครับผม อันนี้ผมจะไปได้ไม่ได้นี่ก็อยู่ที่กรุงศรีนะฮะ
อ่าอยู่ที่ทางอยู่ที่ทาง
เช่นเคย วันนี้มาให้ดูนะครับ Honda หกห้าศูนย์
โอ้โหจอดเทียบเลย
แปดคันนะครับ ซี บี ซี บี อาร์ อันนี้บิ๊กวิงมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
เอ้านี่ร้านบิ๊กวิงเหรอ
ครับ Honda ทั้งนั้นเลย โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ใครจะซื้อจะขายรถนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก สาม สอง เก้า สี่ ห้า หนึ่ง อาร์มหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ผมณฉัตรไปลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
เยี่ยม